ฮอตสตาร์
แตงกิ้วเปิดใจครั้งแรกหลังปิดฉากรัก เจ็ด ปีแจ็คแบล็คแจ็คเพราะถูกนอกใจ ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกสำหรับสาวแตงกิ้วสินชนก หลังจากที่ก่อนหน้านี้แจ็คแบล็คแจ็คได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าเลิกลากับแฟนสาวแล้ว ที่คบหาดูใจกันมาถึง เจ็ด ปี เพราะความโง่ของตัวเองจากการนอกใจฝ่ายหญิง แม้ว่าฝ่ายหญิงจะให้โอกาสและพยายามกลับมาแล้ว แต่สุดท้ายก็ทนไม่ไหว โดยแตงกิ้วได้โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า จากที่พี่แจ็คโพสต์ไป เรื่องที่เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นนานแล้ว เราทั้งคู่ได้พยายาม แต่สุดท้ายแตงกิ้วก็ไม่ไหว เราเสียใจทั้งคู่ แตงกิ้วได้ให้อภัยพี่แจ็ค และเป็นฝ่ายตัดสินใจจบความสัมพันธ์นี้เอง แตงกิ้วยังคงมีความหวังดีให้พี่แจ็คเสมอและตลอดไป เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคน มองได้หลากหลายมุม ไม่อยากให้โจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ให้กำลังใจกันดีกว่า ตอนนี้ต้องขอโทษพี่ๆสื่อหลายๆคนที่ติดต่อมาด้วย ยังไม่พร้อมพูดจริงๆ และขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา สัญญาจะกลับมายิ้มและสดใสเหมือนเดิมอีกครั้งค่ะ
ฮอตสตาร์